Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น3นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วก็เกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผม ตอนนี้ก็ลีกก็กำลังใกล้จะจบแล้วนะ หรือว่า tournament ประจำสัปดาห์ของเรานะผม ก็เราทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าเราตีแย่งชิงเจ้า compsognathus กันนะผม หรือเจ้า compy พิฆาตนั่นเอง ซึ่งมี 3 ชีวิตเลยนะผมนะก็เป็นตัว signature ตัวใหม่ล่าสุดของเกมนี้เลยนะผมอ่ะสรุปผลลีกของผมก่อนกันแล้วกันนะผม ผมก็อยู่อันดับที่ 87 นะผม rank Dominator วู้ฮู้ก็มีแต้มอยู่ 2,665 นะผม ผู้รั้งท้ายมีแต้มอยู่ 2,450 นะผมนะสำหรับใครที่กำลังตีแพ็คนี้อยู่นะผม หรือ tournament ประจำสัปดาห์ของเราก็ขอให้เร่งรีบเลยนะ เพราะว่าเหลือเวลาน้อยนิดมากเลยนะ กับการที่จะปลดล็อกเจ้า compsognathus ไปครอบครองนะผม หรือเจ้า compy พิฆาตนะผม ก็เป็นตัวแบบว่าอันตรายจัดเลย เพราะว่ามี 3 ชีวิตเลย <laughs> แล้วอนาคตเนี่ยสามารถเอาไปทำไฮบริดได้อีกนะผมนะเหลือแค่ 12 นาทีเท่านั้นนะผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะบอกสูตรในการตีลีกนี้ก็แล้วกันสำหรับถ้าเกิดว่าลีกหน้าสำหรับ compsognathus ที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ที่มีการ skill เข้ามาวุ่นวายปวดหัวปวดใจ แล้วก็ทำให้ทุกคนปวดหัวนะผมนะมาโชว์กันหน่อยก็แล้วกัน ตึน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 เนี่ยผมก็หมดการ์ดไปมากมายเลยนะผมเพราะว่าการที่จะตีแย่งชิงเจ้าการ์ดใบนี้นะผม ก็อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกสูตรกันแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมเราไม่ใช้พวกสามจิ๋วก็ได้ใช้ธรรมดาก็แล้วกันนะผมเราจะเอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผม แล้วก็เอากินเนื้อไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะโอเค การ์ดที่ผมจะใช้นะนั่นก็คือการ์ด nerf นะผม โอเค <laughs> เมื่อผมใช้การ์ด nerf ในการต่อสู้นะผม โอเคไม่ว่าแกจะโกงแค่ไหนก็ตาม จะ nerf พวกแกให้หมดฉันจะไม่สนใจใดๆทั้งนั้น โอ้โห มีน้ำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นั่นไงทำการ nerf นะผม อาซัมมันก็เอาการ nerf มาเหมือนกัน <laughs> โอเค ผมก็เก็บ stack ไป stack หนึ่งนะผม เพราะว่ายังไงมันก็ล้มเราไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะผม โอเค มาเปลี่ยนเป็นนกมานะครับผม มาดูกันซิว่าจะไหวตึงไหมนี่ nerf นะผมนี่แน่มึงจะใช้การ์ดอะไรก็แล้วแต่กู nerf หมดนะ ด้านโจมตีเข้าแค่500เท่านั้นนะผมโอเค อ่ะ เดี๋ยวจะให้โอกาสอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันแน่เป็นไงล่ะ <laughs> เราจะได้รู้กันว่าใครมันเจ๋วแน่ว่ากันโจมตี2เหรอ เอ้ยโอเค เจ๋วแจมทำได้ดีนี่แต่ก็ทำได้แค่นี้ละมั้งโอเคนั่นเราเปลี่ยนตัวมาแล้วนะผมก็ nerf อีก <laughs> การ์ดมันจะไร้ผลทันทีนะผมมาเจอการ์ด nerf เข้าไปนะผมโอเค มาป้องกันยังไงฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะฉันพร้อมที่จะขยี้แกอยู่แล้วมา ใส่เข้ามาได้แล้วเปลี่ยนตัวนะผมโอเค เหลือ2นะผม nerf การ์ดเราด้วย nerf ทำไมเนี่ย โจมตี2มันก็หมด stack ไปนะผมเพราะมันมีแค่3เท่านั้นโอเค <laughs> แค่นี้เองไม่เห็นใช่เรื่องยากเดี๋ยวฉันจะจัดการแกเอง โจมตี1 2 3 4แล้วก็เก็บไว้4นะผม ตายอย่าโยนเลย ตายซะนี่นะเอาเด้ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วถ้าตราบใดที่เรามีการ์ด nerf นะผม nerf ไปหมดนี่แน่มีโล่เหรอ <laughs> nerf ซะนี่เป็นไง <laughs> จะทำอะไรได้ล่ะเอาเด้ตัวสุดท้ายก็เลือดน้อยนะผม damage เยอะโอเคก็ได้ตัวอยู่นะโจมตี3เหลือ1โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร ผมตายนะผม มาทีนี้ก็วัดกันแล้วนะผมว่าใครจะเจ้าแน่ประกัน <laughs> มา ผมว่ามันน่าจะเก็บไว้ตัวหลังนะเพราะว่า damage มันเยอะมากเลยนะ damage มันต้อง900เลยนะโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4นะผมแล้วก็เราต้องป้องกัน4เลยนะเพราะว่าเรารับ damage ได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะผมโอเค นี่นะตายเรียบร้อยเอาแด้มีหิวเลือดก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามี nerf ยังไงล่ะ <laughs> nerf เข้าไปโอเคมาวัดใจกัน4 ต่อ 4แต่มันมี5เนี่ย <laughs> 4 ต่อ 4แต่มันมี5นะโอเคดูซิว่าใครจะเจ้าแน่กว่ากันนะผม มาเอาแด้ มาตัดสินใจกันโจมตีสี่ผมชนะแล้วนะผม <laughs> ไอ้มันรู้กันไปนี่แหละเป็นสูตรนะลับนะผมที่ทำให้ผมสามารถเอาชนะลีกนี้ได้นี่นะเอาแด้ ชนะแล้วนะผมไม่ได้ยากเท่าไหร่นะโอเค <laughs> ต่อจะให้โกงแค่ไหนถ้าเจอการ์ด nerf เข้าไป skill ก็เป็นหมันทันทีนะผม <laughs> อันดับที่86แล้วนะผมนี่แล้วการ์ด nerf ผมมีเกือบ200ใบนะผมโอเค เต้นนะได้เงินนะผมหุ้ย เงินเยอะมากเลยอ่ะซื้อการ์ด <laughs> ซื้อการ์ดหน่อย ไหนๆผมก็ไม่จำเป็นต้องชนะอีกแล้วป่ะนะดังนั้น ขอตัวที่แบบว่าเป็น signature พวกสามจิ๋วทั้งหลายนะผมเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าตัว อันนี้แล้วก็ตัวนี้นะผมโอเคแล้วก็ nerf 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 โอเคลุย <laughs> nerf อย่างเดียวอ่ะเอาเด้ดูสิว่าฝั่งตรงข้ามจะใช้การ์ดอะไรกันแม่งนี้ผม แต่บางทีก็มีการ์ดเจ้าปัญหาเหมือนกันนะผม แบบการ์ด random เนี่ย <laughs> ฝั่งโน้นมีการ์ด random ด้วยอ่ะตายแล้วเอาเด้ จริงสามจิ๋วเนี่ย ผมจะไม่ใส่การ์ด nerf นะทีแรกนะจะใส่ การ์ดป้องกันนะผมแต่ว่าก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะจะป้องกันกูก็ไม่กลัวเราเพราะกู nerf หมดทุกใบ <laughs> อุ้ยมันเพิ่มแบบจะจัดเลยนะแต่ก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะผมโอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตามไป nerf หมดนะผมโอ้ยเลือด damage พลังรุนแรงจะจัดเลยทีเดียวโอเค โอ้โหเราไม่มีเนื้อสักใบเลยว่ะทุกคนอ่ะเปลี่ยนมาแล้วก็ nerf อย่างงี้เสร็จเราดิครับผม nerf นะผมโอเคแต่ก็ยังมี 2,400 อยู่ดิ <laughs> แม่งเกินกำลังพูดเลยเกินกำลังจะจัด มาก็อยากจะรู้เหมือนกันมี3จะกล้าโจมตีไหมครับผม อยากจะรู้เหมือนกัน แล้วว่าเราแพ้สักตาหนึ่งก็ได้นะ <laughs> แพ้สักตาหนึ่งก็ได้นะผม ดูสิกล้าไหมปากบานอุ้ยโจมตี3ตายไปตัวหนึ่งนะผมโอเค แต่ก็ได้ตัวอยู่นะตายไปแค่ตัวเดียวนะผมโอเคมา <laughs> ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วเจ้าปากบาน <laughs> เต็มที่แกก็ทำได้แค่นี้แหละเดี๋ยวฉันจะตามไล่ล่าพวกแกทั้งหมดโอเค เอื้อตายไปอีกตัวหนึ่งนะผมแค่นั้นแหละก็พอแล้ว <laughs> แค่นั้นแหละพอแล้วเปลี่ยนตัว สกิล stack มันน้อยเกินไปนะผมการที่จะล้มเจ้าพวกนี้แล้วเราก็ไม่มีกินเนื้อมาด้วยนะผมเอ้ยปกติแล้วผมก็มีกินเนื้อมาเหมือนกันแต่ว่าเป็นสามจิ๋วนะผม ซึ่ง damage มันน้อยจะจัดเลยทีเดียวดังนั้นก็เลยต้องใช้การ์ดใบอื่นในการจัดการนะผมนี่นะเอาเด้มา <laughs> จะไม่กลัวแกอยู่แล้วจะ nerf แกหมดนี่นะมี 2,500 เหรอ nerf เข้าไปแต่เมื่อกี้ยังมี 2,500 เหมือนเดิม <laughs> มันก็ยังมีเยอะอยู่ดีอ่ะเอาดิ ดูดิมันจะโจมตีเท่าไหร่นะผมมันกำลังเลอยู่เหมือนกันนะดูจากอาการนะผมดูจากทรงโจมตี3เหลือ1เอก แข็งแกร่งเป็นบ้า ตัวสุดท้ายนี่รู้สึกว่า เลือดจะน้อยนะผมดังนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ให้สุดเพิ่งมา nerf ตอนนี้เองบ้าที่สุดเลย <laughs> อุ้ยมี1,900เองชนะได้แน่ๆนะผมโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4 5ไปเลยนะผมแล้วเราเหลือ3ยังไงก็ชนะอยู่แล้วดิมา เห็นไหมอนุพัฒน์การ์ด nerf อะ <laughs> มันสุดจัดจริงๆเอาเด้ ก็อันนี้ตะโกนให้เพื่อนฝูงเพิ่มนะผมแต่ตัวเองไม่เพิ่มดังนั้นเมื่อตัวเองไม่เพิ่มนี่ก็คืออัตราการรอดไม่เหลือแล้วนะผม <laughs> แล้วการ์ดใบสุดท้ายของฉันก็เป็นการ์ดกินเนื้อสุดด้วย ลาก่อยกันแล้วกันไม่ต้องใช้การ์ดใบสุดท้ายแล้วนะผมโอเคมงมัน จัดการมันเลยวู้ฮู้ชนะแน่นอนนี่นะ ให้มันสวยรู้กันไปนี่ไงเห็นไหม เป็นไงล่ะก็เป็นสูตรลับไม้ตายนะผมโอเคชนะแล้วนะผม บอกแล้วใช้ได้ดังใจนะผมสำหรับการ์ด nerf นะอะซัมต่อให้จะใช้การ์ดระดับไหนก็ตามนะผมอัตราชนะเราก็สูงมากเลยนะ 80% เลยนะผม ตูนแต่ก็มีการ์ดที่เราหยุดยั้งไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะผมโดยเฉพาะแบบว่าการ์ดขี้โกงจะจัด <laughs> อ่ะก็ไหนๆก็เหลือเวลาเล็กน้อยแล้วนะผมตอนนี้ก็เหลือ3 นาทีนะเฮ้ยยังได้ยกนะ โอเคสุดเอาให้สุดจัดไปเลยไหนๆก็ไหนๆนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เจ้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมจะลองไม่เอาการ์ด nerf ไปนะทุกคนผมจะเอาการ์ด mirror ไม่ได้เอาการ์ดโคนดีกว่าการ์ดโคนนะผมแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ แล้วก็เอาการ์ดฮิวเลือดนะผมมาลุยกันดีฝ่ายนะผม มา <laughs> ดูดิว่าฝั่งตรงข้ามจะแข็งแกร่งแค่ไหนจะเป็นใครไม่รู้ว่ากูจะไปโคนการ์ดที่มันแบบ <laughs> ใบแรกอาจจะไม่แข็งก็ได้แบบน่านะ อย่างนี้ก็ได้อยู่นะทุกคน แต่มันมีการ์ด mirror นะชิบหายแล้ว นี่โคนการ์ดใบนี้ก่อนนะผมเอ้ยนะมี 3,300 แล้วนะผม damage ลดลงไปก็จริงแต่ว่ามันมีการ์ด mirror ว่ะอุ้ยมันก๊อปปี้การ์ดแล้วหมดเลยวะ ตายแล้ววะชิบหายแล้ว <laughs> ตายแล้ววะชิบหายแล้วโอเค อ่ะเก็บ stack ไว้ก่อนนะผมไม่สนใดๆทั้งนั้นแต่ดูการ์ดใบนี้ของมันก่อนนะผมอุ้ยมี 1,300 เลยเหรอชิบหายแล้วถ้ามันเปลี่ยนตัวมานี่เราเจ็บจุกเลยเนี่ยโอเคแต่ผมคิดว่าชนะได้ไม่ยากเอาเด้ มา จะโชว์การ์ดระดับสูงๆมั่งกันแล้วกันอุ้ยถ้ามันโจมตีเรานี่เราหนาวเลยนะ <laughs> เราหนาวเลยนะโคนมันก่อนเหลือแค่ 2,300 เองไงเหลือน้อยมากเลย <laughs> damage ก็เพิ่มนะผมไม่โจมตีนะผมแต่ว่าก็ต้องป้องกันก่อนเพราะกลัวจะจัด ถ้ามันโจมตีมานี่เราเจ็บจุกเลยนะเชื่อเลยว่าพันกะเกือบตายหมดเลยนะเนี่ย มีสิทธิ์ตายเกือบหมดเลยนะผม โจมตี3ตายหมดไหมเนี่ย เอ้ย ตายหมดไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว1,100ไม่ตายหมดนะผมโอเค <laughs> จุดจบของแกมาถึงแล้วสินะตายซะเลยอย่าอยู่เลยหิวเลือดตัวเองนี่แล้วพวกมึงก็ตายไปให้หมด <laughs> ตายไปให้หมดนะอย่าอยู่เลยโมโหมากนี่นะ แค่ 36,000เองเหรอน้อยมาก อันนี้ไม่น่าตายนะ ดูจากทรงแล้วไม่ตายจริงด้วยว่ะ 1,800ไม่ตาย ลุงนี้เก็บ stack ไว้เอาโคนอีกอ่ะ <laughs> ไปโคนทำไมอ่ะไม่ต้องโคนแล้วก็ไม่ เอ้ยตายแล้วผมสงสัยจะแพ้นะผมเอ้ยตายแล้วโดนโจมตีตายแน่เลยมี3 4 3 12ตายชัวร์ไม่รอด <laughs> ไม่น่ารอดเลย <laughs> โอเคแต่แพ้มันก็ได้นะผมมันเรื่องธรรมดานะเพราะว่าเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์เนี่ยก็คือแบบว่า ก็ต่างคนก็ต่าง สุดจัดอะ <laughs> เรื่องธรรมดานะผม เฮ้ยเราพอสู้ได้อยู่มันโคนเรามันเหลือ600นั้นโอ้ย อ๋อมี1,300ไม่เท่าไหร่นะผมโอเค1 2 3ป้องกัน1อยู่เฮ้ยป้องกัน1อยู่นะ น่าจะอยู่ <laughs> ไม่มั่นใจนะผม เรียบร้อยนะผมโอเคไม่อยู่นะ177เนี่ย <laughs> ไม่อยู่แล้วทุกคน จิบหายแล้วต้องแพ้ส่งท้ายนะผมเรื่องธรรมดาตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะผม ให้มันได้อย่างงี้ดิ เราก็ประมาทเกินไปอะป๊อป <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะยังไงก็เราก็ได้การแน่ๆนะผมสำหรับ compsognathus นะผมอ๋อโดนไปแล้ว3ตาย700 <laughs> โอเคแพ้ไปแล้วนะผมด้วยยูไทยแลนด์แนทนะผม อ่ะก็เฮ้ยยังไม่หมดเวลาอีกเหรอ <laughs> อ่ะสำหรับใครที่ตีลีกนี้อยู่ก็ ถ้าใครได้อยู่ rank Dominator ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะผมก็คุณเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดใน 1% ของผู้เล่นทั้งหมดนะผมสำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมลีกหน้าก็มารอนะแล้วลีกหน้านี่ก็เป็นตัวไฮบริดด้วยนะทุกคน โคม่าสไปนัทนะผมถ้าผมออกจากหน้านี้ไปผมก็จะรับการแล้วนะผม ได้แล้วนะผมสำหรับ compsognathus ว้าว บอส ไม่ได้แบงค์เขียวเลยเก่ง compsognathus ว้าว จวนเจดบิลอีก 1,300 นะผม แล้วก็ปลดล็อก compsognathus ว้าว แต่โอ้ย 4,000 เองเหรอก็เป็นการดีเจนระดับหนึ่งนะผมแต่ว่าตอนนี้ก็ไฮบริดได้แล้วนะทุกคน ใน part หน้า <laughs> ยังไม่ใช่ตอนนี้นะผมเพราะว่ามีแปลนว่าตัวไฮบริดจะเข้ามานะผมโอเค โอ้โหได้จะจัดเลยทุกคนโอ้โหได้จะจัดเลยอ่ะผมยังไม่เปิดรับกันแล้วกันนะผมก็ แสดงความดีใจด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่าตีฟันฝ่ากันมาตั้งแต่วันศุกร์ตอน 2 ทุ่มนะผมจนมาถึงวันจันทร์ตอน 2 ทุ่มเนี่ยถ้าใครอยู่ rank Dominator นะผมก็ย้ำเหมือนเดิมแหละก็คือถ้าอยู่ rank Dominator เนี่ยก็คือผู้เล่น 1% ของผู้เล่นทั้งหมดนะผมที่จะได้รับการ์ดไปนะผมเพราะว่าคุณนี่คือผู้เล่นที่เก่งที่สุดเจ๋วแน่ที่สุดเลยในลีกนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเช็คการ์ด skill ด้วยนะ ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมลีกหน้าก็มารอนะสำหรับเจ้าโคม่าสไปนัสก็คือเจ้า พาโลโลปัส gen 2ผสมกับ เจ้าสไปโนซอรัส gen 2นะผมก็จะเป็นโคม่าสไปนัสนะซึ่งผมปลดล็อกไปแล้วนะผมสำหรับการไปนี้นะ ก็ได้ในลีกนะทุกคน อ่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงหมดเวลาแต่เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะผมก็โชว์การต่อสู้ที่แล้วก็เผยสูตรลับสูตรอร่อยที่เราจะสามารถชนะ ฝ่ายตรงข้ามได้นั่นก็คือการ nerf นะทุกคนก็รู้อยู่ <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่กดติดตามนะผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูคลิปวิดีโอของผมนะผมไปจริงละ see you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ